สวัสดีครับเช้าวันนี้อาจารย์เกียงอยู่ที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่มาที่นี่เพราะว่า อาจารย์เกียงอาจารย์เหมเราครบรอบแต่งงานปีที่14นะครับแล้วก็เราพบว่าใน14ปีที่เราเดินมากับพระเจ้าด้วยพระคุณของพระองค์นั้น เราสองคนเลยได้มอบถวายชีวิตให้กับองค์พระเยซูคริสต์ องค์จอมเจ้านายองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ดังนั้นในเช้านี้ก็เลยอยากจะนมัสการพระเจ้าแล้วชวนพวกเราในการนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในเพลงมอบชีวิต ผู้ทนทุกข์ลำบาก แบกปัญหาและภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซู พระองค์ช่วยเราได้ แบกภาระนั้นไว้แทนเรา พระองค์คือความหวังและคำตอบ พระองค์จะทรงรักษาใจที่ชอกช้ำ พระองค์เติมเต็มหัวใจให้มีความหวัง ข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัย ครั้งหนึ่งด้วยกัน ผู้ทนทุกข์ลำบาก แบกปัญหาและภาระหนัก จงเข้ามาหาพระเยซูมาหาพระเยซูด้วยกัน พระองค์ช่วยเราได้ แบกภาระนั้นไว้แทนเรา พระองค์คือความหวังและคำตอบ พระองค์จะทรงรักษาใจที่ชอกช้ำ พระองค์เติมเต็มหัวใจให้มีความหวัง ไปด้วยกัน ข้ามอบชีวิตถวายพระองค์เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยข้ามอบชีวิตถวายพระองค์เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระ องค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัย ด้วยกัน ข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ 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 ร้องด้วยกันว่า ข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยข้ามอบชีวิตถวายพระองค์ เดินด้วยความเชื่อที่มั่นคงข้ามอบชีวิตรับใช้พระองค์ ให้เกิดผลตามน้ำพระทัย มอบชีวิตถวายแด่พระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับและเดินไปกับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ